เจ้าอาวาสวัดประชุมราษฎร์ออกจากวัดแต่เช้ามืดหลังคณะสงฆ์ปทุมธานีสั่งปลดออกจากตำแหน่งฐานยักยอกเงินวัด ยี่สิบแปด ล้าน ขณะที่บรรยากาศในวัดเงียบมาก จากกรณีชาวบ้านใน ตำบลบึงคำพร้อยกว่า หนึ่งร้อย คนบุกวัดประชุมราษฎร์ตำบลคำพร้อยอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี เพื่อประท้วงและเรียกร้องขอให้พระครูไพโรจน์ธรรมคุณ เจ้าอาวาสวัดประชุมราษฎร์ออกมาชี้แจงกรณีที่ชาวบ้านทำหนังสือร้องเรียนไปถึงเจ้าคณะตำบลลำลูกกา เพื่อขอให้มีการตรวจสอบบัญชีรายรับรายจ่ายการเงินของวัดที่มีการยักยอกเงินวัดหายไปกว่า สามสิบ ล้านบาท และพฤติกรรมที่เจ้าอาวาสรับเลี้ยงเด็กผู้หญิง เป็นลูกบุญธรรมจนกระทั่งล่าสุดได้มีหนังสือคำสั่งพักปฏิบัติหน้าที่เจ้าอาวาสวัดประชุมราษฎร์ และหนังสือแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสวัดประชุมราษฎร์ไปแล้วนั้น ล่าสุดวันนี้ หนึ่ง สิงหาคม หกแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดประชุมราษฎร์ตำบลบึงคำพร้อยอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีบรรยากาศเป็นไปด้วยความเงียบเหงาไม่มีนักแสวงบุญหรือนักเสี่ยงโชคเข้ามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดแต่อย่างใดหลังตกเป็นข่าวดังกรณีเจ้าอาวาสวัดยักยอกเงินกว่า สามสิบ ล้านบาทไปก่อนหน้านี้ จากการสอบถามลุงหม่องเจ้าของร้านกาแฟที่ขายอยู่ในวัดบ่นอุบว่า ไม่มีคนเข้ามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดเลยเงียบเหงามากแม้วันนี้จะเป็นวันหวยออกก็ตามคน ยังไม่มีเลยซึ่งผิดปกติจะมีคนเข้ามากราบไหว้เป็นจำนวนมากร้านค้าแต่ละร้านต่างขายดีแต่นี่กลับเงียบเหงา จึงวอนชาวบ้านว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่เกี่ยวกับวัดขอให้คนเข้ามาทำบุญในวัดเหมือนเดิม นายกวีไทยสมัครผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดกล่าวว่าตนเองทุกเช้าจะเข้ามาในวัดเกือบทุกวันซึ่งมาในวันนี้มีชาวบ้านได้แจ้งตนมาว่าท่านเจ้าอาวาสท่านไม่อยู่แล้ว จึงเข้ามาดูพร้อมชาวบ้านชาวบ้านจึงตั้งข้อสงสัยว่าท่านไปไหนแต่เห็นพระลูกวัดแจ้งว่าเห็นท่านเจ้าอาวาสได้นำพัดยศที่ท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์นำติดตัวไปด้วยจึงตั้งข้อสงสัยว่าท่านไปไหนทำไมไม่แจ้งพระลูกวัดและชาวบ้าน พระครูปลัดวรเชษฐ์สุรเตโช พระลูกวัดกล่าวว่าท่านเจ้าอาวาสท่านได้ออกจากวัดไปตั้งแต่เช้ามืดโดยไม่บอกกับพระลูกวัดแต่อย่างใดมีเพียงคนขับรถของท่านมาแจ้งว่าท่านจะเดินทางกลับบ้านเพียงเท่านั้นส่วนทรัพย์สินข้าวของต่างๆอาตมาก็ไม่ทราบว่าขนไปด้วยหรือไม่เพราะไม่มีใครเห็น ด้านพระครูโสพลภัทรเวชด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอลำลูกกากล่าวว่าจากกรณีดังกล่าวอาตมาได้เร่งรัดในการสอบสวนพบว่า พระครูไพโรจน์อดีตเจ้าอาวาสวัดประชุมราษฎร์มีความผิดจริงทางคณะสงฆ์ จึงได้มีหนังสือสั่งปลดจากการเป็นเจ้าอาวาสวัดประชุมราษฎร์ลงนามโดยพระราชสุทธิธรรมมาจารย์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ซึ่งพระครูไพโรจน์ธรรมคุณอดีตเจ้าอาวาสวัดประชุมราษฎร์นั้นปฏิบัติหน้าที่ผิดจริยาพระสังฆาธิการ และบกพร่องต่อหน้าที่หย่อนความสามารถในการบริหารจัดการจนทำความเสื่อมเสียอย่างร้ายแรงต่อคณะสงฆ์ จึงอาศัยมาตราข้อที่ ห้าสิบห้า วรรคสี่ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ว่าด้วยการแต่งตั้งและถอดถอน จากการสอบสวนเงินที่หายไปทราบว่า เป็นจำนวนเงิน ยี่สิบแปด ล้าน ที่เป็นเงินบริหารค่าเช่าของเคหะชุมชนวัดประชุมราษฎร์ใน ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมา โดยอดีตเจ้าอาวาสวัดประชุมราษฎร์ได้ชี้แจงกับอาตมาว่าค่าเช่าในเคหะวัดประชุมราษฎร์หายไปไม่ถึง ยี่สิบแปด ล้าน เพราะเก็บค่าเช่าได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะคนที่อาศัยอยู่ในชุมชนฐานะไม่ดีอีกทั้งเงินปัจจัยที่ได้มาทั้งหมดในสมัย เป็นเจ้าอาวาสเงินปัจจัยที่ได้มาก็ใช้ไปเช่นค่าน้ำค่าไฟค่าบริหารจัดการภายในวัด และบูรณะปฏิสังขรณ์ภายในวัดซึ่งอาตมาดูแล้ว มันไม่มีอะไรที่ชัดเจนทั้งเอกสารและบิลต่างๆ ไม่สามารถนำมายืนยันได้ ส่วนในด้านคดีทางคณะสงฆ์จะดำเนินการตรวจสอบต่อไปว่าสิ่งต่างๆที่ท่านบริหารภายในวัดทรัพย์สิน และเงินทองวัดเหลือ จำนวนเท่าไหร่ก็ต้องเข้าไปตรวจสอบเรื่องบัญชีวัดพื้นที่ธรณีสงฆ์ว่ามีการยักยอกไปหรือไม่ก็จะออกมาชี้แจงอีกครั้งว่าเป็นอย่างไร โดยหากมีการยักยอกทรัพย์สินของทางวัดไปก็จะมีความผิดทางอาญา ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับญาติโยมที่ไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้ ทั้งนี้ทราบว่าทางอดีตเจ้าอาวาสวัดประชุมราษฎร์ตอนนี้ ไม่ได้อยู่ที่วัดแล้ว และก็ไม่ทราบว่าท่านย้ายไปอยู่ที่วัดไหน ซึ่งอาตมาคิดว่าหากท่านจะกลับมาอยู่ที่วัดประชุมราษฎร์ในฐานะพระลูกวัดอีกคิดว่า คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าพระต้องมีหิริโอตตัปปะ เพราะต้องมีความละอายที่ต้องกลับมาอยู่ที่วัดอาตมาคิดว่าท่านคงไปอยู่ที่วัดอื่นที่ท่านรู้จักมากกว่า